สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาหน่อไม้นี่คนพามา วิลเลียม นี่มือ professional นี่ก็มือ professional ไหนล่ะเนี่ยสั่งตรงมาจากประเทศลาวเลยนะ
มือโปร สั่งตรงเลยสั่งตรงต่างประเทศ <laughs> ต่างประเทศเลย
ดูนี่ได้เยอะขนาดไหนดูนี่ผลงาน
ต่างประเทศต่างประเทศ
เอ อเยอะมากปะ
สั่งตรงมาจากต่างประเทศค่ะ
โอเค ต่างประเทศสั่งตรงมาจากประเทศ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านโดยตรงเลยนะคะเนี่ย เฉพาะหาหน่อไม้
ทีมงานค่ะมืออาชีพ
ทริปหาหน่อไม้ที่
Professional ค่ะทีม
professional โอ้ยตาย
เบิ่งดูล่ะมันปลาซ้ำนี่นะเนาะหลายๆปานนี้ล่ะ
เราใช้เวลากี่นาที
แม่
ว้าด้วยตัวหน่อยไง
ไม่ได้ปล่อย
แม่ไม่ลดไม่ลดแล้วลูก
เออบ่แม่นปลาใหญ่เลย
แล้วที่นี่มันหวานหวานหน่อไม้
เออ
เนาะคุณพี่เนาะ
ไม่หวานเลย
หวานต้มแล้วหวาน
ลูกขออยู่ตรงนี้
เอาลูกขออยู่ตรงนั้นเหรอโอ้ยตายแล้วน่ารักบายเห็นไหมเนี่ย
ได้ได้ลูกคุณอยู่ไหนก็ได้ลูก
ไปแก้เสื้อผ้าอาบน้ำเลย
อาบน้ำเลย
บอ
ไปนี้อาบน้ำก่อนค่อยกินข้าวกันเรา
อย
คุณพี่อาบได้ขึ้นไปอาบข้างบน
ากเล่นน้ำสระ
บ่อาบดอกน้ำสิกรอบบ่
อยาก
น้อง
เป็นยัง
เล่นสระ
ไม้เปิดกระดาษเริ่มก็ช่วยช่วยมา
ฮะ
อยากเล่นสระนะแม่
คือเก่าหั่นล่ะ ได้ครับได้ครับใจเย็นๆครับ
อาบเลยอาบ หนูได้เล่นแน่นอน
ใจเย็นๆ
เย้
หนูเนี่ยลงนะ
ใจเย็นนะ
โว้ ย
What time how many hour honey?
I don't. What's the time now?
I don't know.
It's
2 2:20,
it was
2:30.
1:30. I'm not sure. It was 1:30 on this, but this clock is not right.
1:30 is 1 hour.
โอเค เดี๋ยว
ต้องดูในโฟนเธอน่ะคุณ
จะดูในโฟน
เลือกเลยเหรอ
นี่นะคะ น้ำลงใช้เวลา
1:30, 3:30. We've been a couple of hours, I think.
อือฮึ
ใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน มองไม่เห็นมันอยู่ เดี๋ยวใส่แว่นสายตา
กี่โมงหญิงโอ้ยถ่ายวิดีโอ
ใส่แว่นสายตา
นี่นาถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวจะดูเวลา ตอนนี้บ่าย 3:30
เออก็แสดงว่า2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เรามาประมาณเที่ยงกว่าๆยังไม่บ่ายโมงนะ
No, บ่ายโมงครึ่งมีเรียมว่า
แม่ต้องซื้อโทรศัพท์ที่นี่ใหม่เนี่ยแม่
มี come here, what time?
บ่ายโมง
จะได้
We leave the
ครึ่ง
รู้ว่า
house at 1:30, I think, but I think it was 1:30 on this.
กี่ โม ง
Half past one in here must be half past 11 12.
Yeah, but you have to 2:30. I think we have only been there about an hour, I think.
No, we
Oh, it must be 2 hours then.
leave house maybe 12:30, I think.
No, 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 no. No, you leave at 1:30.
1 o'clock,
It was 1 o'clock before, nearly 1 o'clock before they arrive, or they come.
1:30. Yeah, that's right.
Oh, really? 1:30.
อืม
Now 3:30.
3:30 ก็ยังว่า 2 ชั่วโมง
Now 3:30.
2 hours.
2 hour. คิดว่าดูหาสามคนเอา2 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
ถ้านี่หนามาหาคนเดียวประมาณ5 ชั่วโมง4-5 ชั่วโมง
หามืดมือแต่
อืม
น้ำขึ้นท่วมรถกลับบ้านบ่ได้คักๆอืม
เออ หน้าแดงเลย
อืม
แต่มี
Go and find somewhere better to get out.
ความสุข
There's too much wood there.
อืม
Yeah.
Too much wood they must blow from the
Yeah,
another side of the
อันนี้ เลยคุณตรงนี้ได้อยู่
You can go and
Go up here somewhere.
that way. You see the line someone, you see the line someone they dry too.
เฮ้ย เข็ดไหม
บ่เข็ดค่ะเมื่อยม่วนค่ะม่วน
เข็ดไหมคะเข็ดไหมคะ เข็ดไหมคะคุณพี่
บ่ไม่ค่ะ สนุกดีเหนื่อยดี
สู้สู้สู้
ค่ะสู้ๆค่ะ เหนื่อยดีสนุก
เอ้ ยเหนื่อยมากเลย โอเคนะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ